สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอธิบายการบ้าน 2 คำสั่งหัวข้อแรกก็คือ MOV OV เนี่ยเมื่อส่วนตัวเคยอธิบายไปในคลิปการบ้านหนึ่งแล้วว่ามันคือการย้ายข้อมูล แต่ว่าจริงๆ แล้วมันไม่เชิงย้ายข้อมูลทีเดียว มันคือการ copy ข้อมูลแล้วก็ไปใส่ในอีกที่หนึ่ง เพราะว่า MOV เนี่ยนอกจากมันจะเหมือนการย้ายข้อมูลใช่ไหม แต่ว่าอันเก่าที่มันไปเอาข้อมูลมา ข้อมูลยังอยู่ที่เดิม มันไม่ได้แบบหายไป นั่นก็คือมันคือการ copy ข้อมูลซะมากกว่า ซึ่งอันแรกมันคือ MOV R1 R2 คือเราจะยกตัวอย่างรหัส MOV แบบนี้ แต่จริงๆ แล้วมันสามารถเป็นไปได้หลายแบบแล้วแต่เรากำหนด ส่วนตัวจะแบ่งอย่างนี้ อันนี้คือคำสั่ง อันนี้คือกรรม และอันนี้คือตัวที่จะไปคัดลอกข้อมูล คำสั่งแรก MOV R1 R2 เราให้เป็นคำสั่ง 0000 R1 นี่ค่ะ เรายกตัวอย่างรหัสไปแล้ว R1 คือ 01 R2 คือ 10 คอมพิวเตอร์ CPU จะทำงานด้วยการอ่านค่าแบบนี้ ทีนี้มันก็จะอ่านค่าว่าเราต้องการให้มัน MOV ตรงนี้คือกรรม ก็คือ R1 อันนี้ R2 ก็คือเราต้องการ copy ข้อมูลจาก R2 ไป R1 คำสั่งที่ 2 MOV R1 52 H อันนี้คือคำสั่งที่ อันนี้คือเลขฐาน 16 อันนี้คือมันต้องการ copy เลขฐาน 16 ไป R1 ซึ่งมันจะใส่เป็น 0000 R1 01 ซึ่งเลขฐาน 16 มันก็จะเป็นเลขฐาน 16 มันก็คือการ copy ข้อมูล 55H ไป R1 อันที่ 2 M ไออันที่ 3 MOV R1 1234H อันนี้คือต้องการ copy address ไป R1 ซึ่ง address เนี่ย มันก็พวกนี้มันเป็นเลขฐาน 16 ใช่ไหมคะ มันจะเจอปัญหาถ้า IR เราเนี่ย เก็บได้ 8 บิต แต่ว่าใน CPU มันจะมี IR มากกว่า 1 ชุดอยู่แล้ว ซึ่งมันก็จะเนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นเก็บได้ 16 บิตขึ้นไป ซึ่งบางอันก็จะเก็บได้มากกว่า 2 มีมากกว่า 2 ชุด อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ แต่เท่าที่ไปหาข้อมูลมา มันมักจะมีมากกว่า 1 ชุดอยู่แล้ว ก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร อันนี้มันก็คือการ copy ข้อมูล sdate ไป r1 ก็คือ 1234h ไป r1 ส่วนนี้ก็คือการ copy r1 ไปเข้า sdate ค่ะ ก็คือทำงานด้วยการสั่งเข้าไปในนี้ copy ข้อมูล ซึ่งมันจะรันทีละชุดนี้ใช่ไหมคะ ตามประมาณนั้น อันนี้ก็จะเป็นคำสั่งอันอื่นที่ยกตัวอย่างมาค่ะเนี่ยค่ะ เห็นไหมนี่ไง มันก็คือการสั่งให้ copy ข้อมูล sdate เข้า r1 อันนี้ก็คือการสั่งให้ copy r1 เข้า sdate ประมาณนี้ ขอบคุณค่ะ